ในพื้นที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มีบางจุดที่เส้นฟุตบาทและเส้นจอดรถเลือนราง ทำให้เกิดความเข้าใจผิดในการใช้พื้นที่ บางครั้งรถจอดซ้อนคัน รถจอดทับเส้น ส่งผลให้เกิดความไม่เป็นระเบียบ และเสี่ยงต่ออุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด ด้วยเหตุนี้พวกเราจึงร่วมกันสร้างโครงการ ฟุตบาทสีสด เส้นสีสดใส ด้วยหัวใจอาสา เพื่อปรับปรุงพื้นที่ให้ปลอดภัยและสวยงามยิ่งขึ้น จากการสำรวจร่วมกับกองกายภาพและสิ่งแวดล้อม เราพบว่าขอบฟุตบาทบริเวณหน้าร้านชาร์ปแพดมินิและหลังตึกชีวะมีสีที่ซีดจางและไม่ชัดเจน ส่งผลให้เกิดความเข้าใจผิดในการจอดรถในพื้นที่ห้ามจอด และเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ โครงการนี้จึงสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ข้อ 11 เมืองและถิ่นฐานที่ปลอดภัย และข้อ 17 ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อให้ขอบฟุตบาทและเส้นสีบริเวณที่จอดรถมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น และช่วยลดความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุ และสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยในพื้นที่คณะวิทยาศาสตร์ ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นแรก เราสำรวจพื้นที่เป้าหมาย เพื่อเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ปัญหาที่แท้จริง ต่อมาใช้เครื่องมือต้นไม้แห่งปัญญา เพื่อหาสาเหตุรากเหง้าและแนวทางแก้ไขที่เหมาะสม จากนั้นทีมงานร่วมกันเตรียมอุปกรณ์ เช่น สี แปรง ลูกกลิ้ง และอุปกรณ์ป้องกัน พร้อมวางแผนจุดทาสีให้ชัดเจนและปลอดภัย เมื่อถึงวันดำเนินงาน ทุกคนร่วมแรงร่วมใจลงพื้นที่ ทาสีขอบฟุตบาทและเส้นจอดรถให้สดใสชัดเจน พร้อมตรวจสอบความเรียบร้อยหลังเสร็จสิ้น เพื่อให้แน่ใจว่าพื้นที่ที่พร้อมใช้งานจริง หลักการทรงงานบวกเศรษฐกิจพอเพียง เรายึดหลักความปลอดภัยเป็นสำคัญ ใช้สีและสัญลักษณ์ที่ชัดเจนเพื่อป้องกันความเข้าใจผิด ดำเนินโครงการด้วยทรัพยากรที่มีอยู่ ใช้อย่างพอประมาณ วางแผนอย่างมีเหตุผล และเตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคต ผลลัพธ์ที่ได้ หลังจากดำเนินโครงการ ขอบฟุตบาทและเส้นสีในพื้นที่ที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ช่วยให้ผู้ใช้พื้นที่สามารถแยกโซนจอดรถได้อย่างถูกต้อง พื้นที่มีความเป็นระเบียบและปลอดภัยกว่าเดิม สิ่งที่ได้เรียนรู้ เราได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีม การสื่อสาร และการแบ่งหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ เราได้ฝึกการคิดวิเคราะห์ปัญหาอย่างเป็นระบบ ด้วยเครื่องมือทางวิชาการ และเราได้ตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัยและการมีส่วนร่วมในสังคม ฟุตบาทสีสด เส้นสีสดใส ด้วยหัวใจอาสา พื้นที่ปลอดภัย เริ่มได้จากพวกเรา ขอบคุณครับ